สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ ช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรนะครับ สูตร3ตัวบนตรงๆนะครับให้สมาชิกได้รับชมกันนะเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับ สมาชิกชอบค่อยพิจารณาไปนะฮะถ้าไม่ชอบก็มองผ่านได้นะครับ สูตร3ตัวบนตรงๆลงให้งวดแรกนะครับหลักร้อยบนตัวเดียว นะครับ หลักหน่วยบนนี้2ตัวมา1ตัวนะครับหลักหน่วยบนนี้ตัวเดียว จับคู่ชุดในแต่ละงวดก็จะได้2คู่ชุดแบบนี้นะอันนี้ก็คือผลออก นะครับ คิดคำนวณสูตร ลงให้สมาชิกดูเป็นงวดแรกก็คือสูตรใหม่นั่นเองก็ ฝากพิจารณาด้วยก็แล้วกันถ้าใครชอบถ้าใครไม่ชอบนี่มองผ่านได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทร นักคำนวณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยก็แล้วกันนะสมาชิกนะ <coughs> มา ฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับ คำเตือนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์โดยตรงท่านเองนะครับทุกผิดก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไปด้วยนะครับ สูตร3ตัวบนตรงๆนะครับ ในงวดนี้ นะครับลงให้งวดแรกนะครับไปพิจารณาไปพร้อมๆกันนะสมาชิกนะ <coughs> งวดที่1นะครับ สูตรหลักร้อยบนตัวเดียวได้เลข5หลัก10บน2ตัวมา1ตัวได้8กับ4นะ หลักหน่วยบนตัวเดียวได้เลข4จับคู่ได้2คู่ชุดฮะ ได้584กับ544นะครับก็ออก544ร้อยบนมาที่เลข5 10บนมาที่เลข4ครับหน่วยบนก็มาที่เลข4ก็เข้าที่คู่ ที่2เลยฮะ ถูกเป็นงวดที่1ครับ3ตัวบนตรงนะครับ เอามาต่อที่งวดที่2ครับ งวดที่2สูตรหลักร้อยบนตัวเดียวครับได้เลข9หลัก10บน2ตัวมันตัวได้1กับ7หลักหน่วยบนตัวเดียวเลข9นะครับ จับคู่2คู่ชุดนะ919กับ979นะครับรอก979นะครับรอก979หลักร้อยบน มาที่เลข9หลัก10บนมาที่เลข7หลักหน่วยบนก็มาที่เลข9เข้าชุดที่2อีกนะ ดูดีๆฮะมันชอบมาที่ ชุดไหน ถูกเป็นงวดที่2ช่วงนี้ก็อากาศก็โอ้ยสมาชิกนะ วันนี้ ฝนตกปล่อยๆครึ้มๆเย็นๆหนาวๆนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ร้อนตับแตกเลยนะ พรุ่งนี้ไม่รู้มันจะเป็นยังไงอีก <laughs> นะครับยังไงก็ฝากสมาชิกนะ ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่ะงวดที่3มาว่ากันต่อฮะ สูตรหลักร้อยบนตัวเดียวเลข0ครับ หลัก10บน2ตัวมา1ตัวได้6กับ2หลักหน่วยบนตัวเดียวเลข3ครับ จับคู่ได้2คู่ชุดฮะได้063กับ023ครับผลออก063ครับร้อยบน0 10บนมาที่เลข3เอ้ย10บนมาที่เลข6หน่วยบนมาที่เลข3วันนี้มาเข้าชุดที่1ฮะชุดแรก ถูกเป็นงวดที่3 3ตัวบนตรงลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ใครชอบก็พิจารณาเอาเด้อสมาชิกเด้อนะครับมีสูตรกำกับนะครับ ไม่ใช่เขียนขึ้นมั่วๆนะสมาชิกนะ อ่ะ แต่มันจะมาหรือไม่มาอันเนี้ยนะต้องว่ากันไปตามสูตรนะครับ อ่ะงวดต่อมานะครับงวดที่4ฮะสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวเลข3ครับหลักหน่วยบนตัวเดียวเลข3กับ9เฮ้ยหลัก10บนตัว โทษทีฮะสมาชิกสมองสับสนนะครับ <laughs> หลักร้อยบนตัวเดียวเลข3หลัก10บน2ตัวมา1ตัวได้3 9หลักหน่วยบนตัวเดียวเลข5จับคู่ได้3ได้2คู่ชุดได้3 3 5ครับ3 9 5เขาดอก3 9 5ครับ ร้อยบน3นะ10บน 10บน9ครับ หน่วยบน5ครับ เข้า ชุดที่2เข้าชุดที่2อีกชอบมาชุดที่2นะสมาชิกดูดีๆจาก5งวดผมย้อนให้ดู5งวดได้เข้า ชุดที่แถวที่2เนี่ย4งวดเลยนะครับ สำหรับคลิปสำหรับสูตรนี้นะฮะ3ตัวบนตรงนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับลงให้งวดแรกเด้อสมาชิกเด้อใครที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ พูดให้ฟังอีกสักนิดหนึ่งว่าเป็นงวดแรกนะครับลงให้เป็นงวดแรกนะครับ สูตร3ตัวบนตรงงวดที่ผ่านมาสูตรหลักร้อย ได้เลข3หลัก10ได้เลข0หลักหน่วยได้เลข หลักร้อยได้เลข6นะ หลัก10ได้เลข0หลัก เอาโอ้ทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เดี๋ยวฮะสมาชิกเดี๋ยวโทษที เอ๊ะสมองนี่มันเป็นยังไงวะเนี่ย วันนี้โทษทีเด้อสมาชิกเด้อโทษทีฮะ อาการ นะครับ ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยหลักร้อยบนตัวเดียวได้เลข6หลัก10บน2ตัวมา1ตัวได้4กับ0หลักหน่วยบนตัวเดียวเลข3นะ ก็จับคู่ชุดได้2คู่ชุดนะฮะ6 4 3กับ6 0 3นะครับ ก็ ผลออก603ก็6มาที่หลักร้อยนะ10ที่เลข0หน่วยมาที่เลข3แบบนี้ มันถึงจะถูกนะครับอันนี้จะไป อะไรอ่ะถูกฮะ มั่วซั่วไปหมดเลย สมองนะครับหายหมดแล้ว นะครับ <laughs> พูดผิดพูดถูกยังไงกราบขอโทษขออภัยเด้อสมาชิกเด้อนะครับเอามาดูหลักร้อยบนกันสูตรนี่ก็คือสูตรนะครับใครชอบแคปสูตรไว้ หลักร้อยบนวิธีทำฮะนำหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1อีก2ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งนะบวกหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งบวกร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก1คงที่หลักร้อยบนตัวเดียว บวกกันดู9 7ลงท้ายเลข6 6 7ลงท้ายเลข3นะครับ30ได้3 30ได้3 3 3ลงท้ายเลข6 6 2ลงท้ายเลข8นะครับ8บวก1คงที่นะครับลงท้ายเลข9ฮะ ใครชอบเลข9ที่หลักร้อยก็แคปไว้ฮะสูตร ดูหลัก10บนนะ10บน2ตัวนะครับวิธีทำนำหลักหมื่น1ครั้ง บวกหลักพัน1ครั้งบวกร้อยบน1ครั้งบวกร้อย3ตัว หน้าครั้งบวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก1คงที่นะครับ บวกกันดู53ลงท้ายเลข8 8 6ครับ <coughs> ลงท้ายเลข4 4 3ลงท้ายเลข7 7บวก1คงที่นะครับลงท้ายเลข8ฮะ8บวกเพิ่มไป6แต้มได้เลข4ฮะ มาดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยตัวเดียวกัน มั่งนะครับหน่วยบน วิธีทำนำหลักพัน1ครั้งบวกหน่วยล่าง1ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวก100 3ตัวท้ายครั้งที่1 2ครั้ง บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก3คงที่เอาบวกกันดู3 9ลงท้ายเลข2 2 7ลงท้ายเลข9 9 7ลงท้ายเลข6 6 3ลงท้ายเลข9 9 3นะ9 3ลงท้ายด้วยเลข2 2 8ลงท้ายเลข0 0 8ก็ได้8 8บวก3คงที่ลงท้ายเลข1ฮะอ่ะ นะครับ2ชุดฮะ981กับ941นะครับใครชอบก็แคปสูตรไว้ใครไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามเด้อสมาชิกเด้ออ่ะ จับคู่ให้ฮะ100บน9นะครับ10บน8กับ4หน่วยบน1ตัวเดียวนะครับ จับคู่ฮะได้2ชุดนะครับก็จะได้นะครับ9 8 1นะครับกับ9 4 1อ่ะ ใครชอบตามนี้ก็แคปไว้ฮะใครไม่ชอบมองผ่านนะครับทั้งตื่นทั้งดับเข้ากันไปนะครับงวดประจำวันที่16นะทับ3/67อ่ะรอลุ้นกันฮะ2ชุดนี้ใครชอบพิจารณาเอาใครไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณครับ